สุดยอดของ tourist spot คือเหนื่อยมาก สถานีอยู่ไหน แนะนำให้มา อากาศดีมาก น่ารักไปหมดตายแล้ว Good morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็น day 2 ที่เราอยู่ในปารีสแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินตรงทันเส้นที่ชื่อว่า Montmartre นะคะ ก็ตอนนี้เช้ามากประมาณแบบ 8-9 โมง แล้วแบบเงียบมากเลย ไม่มีอะไรเปิด แดดยังไม่ออกเลยนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Montmartre นะจ๊ะ ไม่เอา <laughs> นี่นะคะ วันนี้เราซื้อเป็น day ticket ราคา 15 2 คนนะ
ได้แล้วโอเค
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใต้ดินแล้ว ก็คือบัตร metro อ่ะทุกคนถ้าทุกคนจะซื้อใช่ไหม มันจะมีบัตรเป็นแบบ day pass แล้วก็แบบมีแบบ1วัน2วัน3วันอะไรเงี้ย คือทุกคนนะมาเลือกที่ตู้ได้เลยนะคะ มันมีหลายแบบมาก แล้วก็เช็คให้ดีว่าเราอ่ะจะนั่งรถไฟไปที่โซนไหน เพราะว่าที่เนี่ยมันจะมีหลายโซน มันจะแบ่งเมืองเป็นแบบชั้นในชั้นนอกหลายโซนมากแบบ1 2 3 4 5อะไรเงี้ย อย่างแบบดิสนีย์แลนด์ที่เราดูมันอยู่แบบโซน5เลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อตั๋ว metro ก็คือเช็คโซนด้วยเพราะว่าราคามันไม่เท่ากัน สถานีนี้ดูดีนะ แบบมีที่กั้นประตูแบบนี้ด้วย น่าจะใหม่อยู่ <laughs> คนเยอะมากๆ Montmartre แล้วนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เรานั่ง metro มาจากที่พักใช่ไหมลงสถานีที่ชื่อว่าชาโต้รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก ตอนเนี้ยคือเหนื่อยมาก <laughs> ทุกคนคือทางในปารีสอ่ะ มันจะมีจังหวะที่เป็นเนินแบบสูงๆอ่ะ ซึ่งตอนเนี้ยเดี๋ยวเดินขึ้นมาบนเนินใช่ปะแล้วมีบันไดอีกเว้ย ทุกคนดูบันได บี้มันเหมือนแบบเดินขึ้นไปไหว้พระบ้านเราอะ มันสูงมาก <laughs> เหนื่อยอะ ทุกคนมันสูงแบบสูงมากอะบันไดอันเนี้ย คือยังไงอะคือเรามันมีทางลงกับเดินทางขึ้นอะเราต้องขึ้นสินะ นี่นะคะ ป้าย Montmartre ที่มองไม่ค่อยเห็น ก็คือต้องเดินไปทางนี้นะคะ โอเค สู้ชีวิตตอนนี้นะคะ ทุกคน เราขึ้นมาถึงแล้ว <sighs> เหนื่อยมาก นี่ข้างหลังเราก็คือเป็นตรงนี้นะคะ เป็นโบสถ์ชื่อ เราไม่แน่ใจว่าอ่านว่าซาแคเกอร์หรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวแปะไว้ให้ อันนี้คือเป็นโบสถ์ที่แบบสวยมาก แล้วก็ เมื่อกี้ <laughs> เหนื่อย เดินขึ้นมาจากบันไดตรงนั้น แต่ถ้าใครอยากขึ้นไปเห็นใกล้ๆก็คือเดินขึ้นไปอีกได้นะคะ แต่ว่าทางนี้คือไม่ไปแล้วจ้า กูอยู่แค่นี้แหละ นี่นะคะ ทุกคนตรงนี้แบบเป็นโบสถ์ใช่ไหม แล้วก็ ตรงนี้เป็นวิวเมืองนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะแบบไม่ค่อยเห็นอะไรนิดนึง เพราะว่าเมฆเยอะมาก แต่สวยมากเลยนะ Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
เย้ ได้แล้วนะคะ จะซื้อเครปมาแล้วก็มีกาแฟหนึ่งแก้ว ชอบป้าย metro ที่นี่มากเลย บันไดแบบงงมากอะเอาจริง ทำไมมันต้องลึกขนาดนี้ <laughs> คือสถานีนี้แบบลึกมาก งงอะว่าแบบสถานีอยู่ไหนวะลึกมากเลยอะเดินยังไงก็ไม่ถึงสักที คือว่าเมื่อกี้เราเดินลงมาไกลมาก ก็เลยไม่เดินแล้วนะคะ พอเราถึงสถานีที่เราจะต้องลงก็คือ ขึ้นลิฟต์จ้า คือบางสถานีอะถ้ามันเป็นบันไดอะมันจะมีลิฟต์ให้ใช้ เพราะว่ามันก็เผื่อคนพิการเผื่ออะไรอย่างงี้ใช่ปะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เดินแล้วเราจะขึ้นลิฟต์ <laughs> เพราะว่าเมื่อยมาก
Pain in the struggle, and there's beauty in the pain.
คนก็คืออยากจะให้ดูทางในปารีส โอ้โห san francisco หรือเปล่า มันชันมาก แบบว่า ชันมากๆอ่ะ คือเราเดินขึ้นมาจากข้างล่างนู้นนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ในจุด spot ที่แบบสุดยอดของ tourist spot เพราะว่าคนเยอะมาก ก็คือเป็นหน้าร้าน la maison rose นะคะ คือเป็นแบบเป็นคาเฟ่ที่ดังมาก ก็คือใครที่เป็นสายแบบอินสตาแกรมคือยังไงก็ต้องมาตรงนี้เว้ย แต่คือจริงๆตอนนี้ร้านยังไม่เปิดนะ ร้านมันเปิดประมาณเที่ยง แต่ว่าก็คือเราจะแค่จะมาถ่ายรูปหน้าร้านเฉยๆนะคะ
If love is a struggle, I guess there's beauty in everything. There's peace in a heartbreak, and there's fire in the rain. So if everything means nothing these days, baby, then let it rain on me.
ได้แล้ว
Let it rain on me.
ซื้อรูปมานะคะ
Just let it rain on me. Let it rain on me. Just let it rain on me.
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่หน้าร้านอาหารเวียดนามนะคะ คือจริงๆเป็นร้านเฝอแล้วก็คือแบบตอนเนี้ย คนต่อคิวเยอะมาก มาแล้วนะคะ เฝอ อันนี้เป็นไซส์เล็ก อันนั้นเป็นไซส์ใหญ่ ก็ต่างกันนิดหน่อย น่ากินมากเลยทุกคน
Staying in with you. Play your favorite movie, playing right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go.
ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือออกมาจากร้านข้าวแล้ว คือแบบอร่อยมาก ใครที่มาปารีสแล้วอยากกินเฝอแนะนำให้มา คือจริงๆแถวเนี้ยร้านอาหารจีนร้านอาหารเวียดนามเยอะมากนะคะ แต่ว่าร้านนี้คือแบบดีมาก น้ำซุปแบบหวานมาก แต่คืออาจจะต้องรอคิวนิดนึง แล้วก็โต๊ะก็จะเล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่าอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยจริงๆอะแนะนำให้มา มาแวะร้านชานมไข่มุก ได้มาแล้วนะคะเป็นทาโร่ milk tea นะน่ากินมากหาชิม
โอ้โห
ข้นมาก
ใช่
ต้องคนแต่อร่อยนะ
มันต้องคนกว่านี้ ใช่
ค่าเสียหายแก้วละ
6 ยูโร
6 ยูโร
แต่ว่าแก้วมันดีอะ
รุนแรงอยู่แต่ว่าแก้วน่ารักมาก ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ Louvre นะนี่เห็นข้างหลังเราไหมอยู่นี่นะคะแล้วก็จะบอกว่าเราไม่ได้จะเข้าไปหรอกนะคือเราแค่จะมาชมแถวๆนี้เพราะว่าคือถ้าเรามีเวลามากกว่า1วันเนี่ยเราก็จะเข้าไปอยู่นะคะคือใครที่จะมาเดินพิพิธภัณฑ์ Louvre อะแนะนำว่าต้องแบบใช้เวลาแบบ1วันเต็มๆเพราะว่ามันใหญ่มากแล้วก็เราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรละกันเพราะว่าเราเวลาน้อยก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะแค่มาถ่ายรูปข้างหน้าก็พอนะคะแล้วก็แบบมาชมสถาปัตยกรรมแถวนี้คือแบบว่าสวยมากแบบทุกคนดูตึกดิคือแบบยิ่งใหญ่อลังการมากจริงดู แล้วแบบวันนี้คือแดดออกนะคะก็คือแบบอากาศดีมาก
แถวนี้สัญญาณไม่ค่อยดีเลย
เขาต้องอยู่ตรงไหนอะ
ขึ้นไปอีกนิดนึงเออซ้าย ซ้ายอีก ซ้ายเขาเออลงมา หักมือดิหักมือจิบดิจีบดิ ขวานิดนึงขวาเขาขวาเขาเออลงมานิดนึง ขึ้นนิดนึง ขวานิดเออลงแบบนิดเดียวเออตรงนั้นแหละเออเอ้ย <laughs> ลงมานิดนึงเออขยับกล้องให้ก็ได้
ขยับกล้องเด็ก
เออได้ละ ยังไปขอบเอาเองนะ
ไงดี เดี๋ยวไม่เห็น
มาเนี้ย
What's it like inside your mind, my dear? And do you find it terrifying there? You always let me know, you always let me go my way.
You always let me know. You never.
Hi, can I have one Nutella crepe and one water?
Je vais appeler, ce sera la 137.
มี ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ในคาเฟ่นะ ก็คือมานั่งพักแล้วก็มากินเครปนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูเครปกินเครปอีกแล้ว ก็คือวันนี้กินเครปชิ้นที่2แล้ว อันนี้เป็นแบบนูเทลล่านะ
เข้าห้องน้ำสิ ไปอะ
ใช่ อร่อยเนาะ ค่าเสียหายนะคะ ค่าเครป6ยูโร แล้วก็น้ำเปล่าขวดแค่นี้ 3ยูโร โอเค ขอตัวไปกินละ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ถนน Champs-Élysée นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นถนนเส้นนี้นะ ดีออยิ่งใหญ่อลังการมากแม่ โอ้โห แล้วแบบคิว แวะมาดูช็อปดิสนีย์นะคะ น่ารักมากเลยอะ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เท่าไหร่อ่ะ แพงปะ80เอ้ย แต่ตัวใหญ่นะ น้องโยดาน้อยน่ารัก ทุกคนอยากเข้ามาก มีช็อป Stranger Things มาเปิดตรงนี้ แต่ดูแถวจ้า โอ้โห ไม่เข้าก็ได้
Little changes in the way I talk, the way I focus in on changes.